คงเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทำให้กรมการค้าภายในต้องมีการลงพื้นที่ตรวจสอบการจัดสินค้าลงกระเช้า ซึ่งนับจากนี้ไปก็ต้องมีการแสดงรายการสินค้าที่บรรจุ พร้อมกับวันหมดอายุ และแจ้งราคาให้ชัดเจน เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค โดยหากพบผู้กระทำผิดก็จะมีการดำเนินคดีอย่างจริงจัง ติดตามจากรายงาน
ป้ายแสดงราคาและรายการสินค้าที่บรรจุอยู่ในกระเช้าของขวัญ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการจะต้องจัดทำป้ายติดไว้ทุกกระเช้าอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภค โดยกรมการค้าภายในยอมรับว่ากระเช้าของขวัญยังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมที่ซื้อเป็นของฝากของขวัญในทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมีความต้องการซื้อสูงทำให้เกิดการลักลอบนำสินค้าหมดอายุมาบรรจุไว้แต่จากนี้ไปทุกกระเช้าของขวัญจะต้องมีการแสดงรายการสินค้าพร้อมแจ้งวันหมดอายุที่ชัดเจน
สิ่งที่เราขอให้ทำก็คือต้องติดราคาสินค้าทุกชิ้นในกระเช้านะฮะให้ชัดเจน ข้อหนึ่งก็คือเรื่องราคานะครับ ข้อสองก็คือวันหมดอายุของสินค้านั้นๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้บริโภคเนี่ยได้มั่นใจว่าห้างร้านไม่ได้เอาสินค้าเก่ามาจำหน่าย แต่เป็นสินค้าใหม่นะครับ ดูวันหมดอายุได้ ดูราคาได้ ในการที่กำหนดราคานะครับก็ต้องมีฉลากติดไว้ให้เห็นชัดๆ และสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องมีราคาของตัวภาชนะบรรจุ คือเช่นกระเช้าเนี่ยนะครับ หรือว่าสิ่งตกแต่งต่างๆ ที่ประกอบขึ้นมาเป็นกระเช้าอันนั้น ให้ผู้บริโภคได้ทราบด้วย
สำหรับหลักเกณฑ์ของการจัดและจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่เช่น หากเป็นประเภทอาหารต้องมีอายุอย่างน้อย หก เดือน พร้อมฉลากอย.รับรอง หากเป็นผักผลไม้ต้องเป็นของสดใหม่ แสดงวันเวลาที่บรรจุลงในกระเช้า และรอจำหน่ายไม่เกิน สาม วัน แสงหรือของสดต้องแสดงวันและเวลารอจำหน่ายไม่เกิน สาม วัน หรือหากเป็นกระเช้าสินค้าอื่นๆ จะต้องแสดงวันเวลาหมดอายุที่ชัดเจน ทั้งนี้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและกรมการค้าภายในจะได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจการจัดและจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องปรามการเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภค ซึ่งหากพบว่ามีความผิดจะมีโทษปรับไม่เกินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท หรือหากพบว่ามีการขายสินค้าเกินราคาเป็นจริง มีโทษจำคุก เจ็ด ปี ปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทีมข่าวเศรษฐกิจห้องข่าว เอ็น บี ที